สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาว Sulfa Satorlong กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยามูลนิธิ เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรียนคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการประถมศึกษานั้น ดิฉันมีความชื่นชอบและมีความมุ่งมั่นมาตลอดว่า สักวันดิฉันจะเป็นครูที่ดี ครูที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับเด็กอยู่เสมอ ซึ่งเด็กในวัยประถมนั้นเป็นเด็กที่ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ส่วนตัวดิฉันเป็นคนรักเด็ก เป็นคนร่าเริง เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และเป็นคนที่กล้าแสดงออก จึงเลือกเรียนเอกการประถมศึกษา หากครูมีพื้นฐานการเรียนรู้ที่ดี ก็จะส่งผลให้เด็กมีการเรียนรู้ที่ดีในอนาคตได้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หากดิฉันได้เข้าศึกษาต่อในรั้วมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ดิฉันเข้าถึงแก่นแท้ของการเรียนรู้ และดิฉันจะเก็บเกี่ยวความรู้และทักษะการเรียนการสอนต่างๆ มาพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพที่เพียบพร้อมสำหรับการเป็นครูในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ